เมื่อไอรินไปสวนน้ำคนเดียว ก่อนจะไปดูนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นที่สวนน้ำกันเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะเดินไปหน่อยนะ แล้วก็มันอยู่ใกล้ๆสนุกนั่นแหละนะสวนสนุก มันก็ แล้วก็ไม่ขี่รถจักรยานไปหรอก เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้ๆหรอกนะ แล้วก็จะขึ้นเครื่องบินนะก็ได้เราจะบินไปก็ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ใกล้ๆกับ อะไรนะปราสาทของปราสาท มันก็เหมือนปราสาทคันนั้นเลยนะ เราก็จะขึ้นไปนะแต่มันอยู่หลังปราสาทโอเคเดินไปมันก็เหนื่อยกันนะ เข้าใจไหมมันเหนื่อยมันเหนื่อยแต่เราก็อยากเดินไป เพราะว่าเราก็อยากเดินเล่นด้วย แล้วก็เปลี่ยนสีภาพใหม่นะทุกคนสวยไหมใครอยากให้เปลี่ยนอีกบอกได้เลยนะคะจะเปลี่ยนให้ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปกันเถอะนะเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะฉันยืนพักก่อนเหนื่อย ขึ้นไปก่อนโอยเดินตามกำแพงทำไมเนี่ย เดี๋ยวเดินไปก็จุดที่นี่แหละนะ แต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันก็ไม่ไกลหรอก มันก็มีสวนสนุกให้เล่นหลายอย่างเลย โอเคนะ มันก็ช้า โอ้ยช้าเหมือนกันนะเนี่ย เดินไป จะไม่ค่อยเดินไปเล่นสวนน้ำเลยนะจะไม่เคยเลย มีแต่ขี่รถไป โอ้อยากไปเล่นสวนสนุก แต่อยากไปเล่นสวนน้ำมากกว่าเลย แล้วก็ลืมใส่ชุดมานะ แต่ที่นั่นก็มีชุดให้พวกเราเปลี่ยนอยู่ เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนที่นั่นดีกว่า เพื่อไม่ต้องเปลี่ยนเยอะก็จะได้ไปเลย นี่ปราสาทปราสาทเสร็จแล้วมันอยู่ที่หลังนะหลังอะไรนะ หลังปราสาท แล้วก็มีหลายอย่างให้พวกเราเล่นมีทั้งด่านทั้งอะไร มีทั้งพายเรือสไลเดอร์ นี่ โอ้ทางขึ้น ทางขึ้นนะมันก็หายากอยู่นะคะทุกคน ไม่เชื่อก็ลองขับมาเล่นได้เลยนะคะเกมซากุระนะคะ กว่าจะเดินมาได้เหนื่อยมากเลย ทุกคนเหนื่อยมาก เราก็อยากบินนะแต่ แต่ว่าตอนนี้เรายังหาทางเข้าไม่เจอเลย หรือว่าเราต้องบินข้ามกลับอ๋อนี่ไงเจอแล้ว มันก็จะมีที่เล่นให้แค่อันเดียวนะ ปราสาทมันก็ ดูหลาหมาเห่านั่นไงที่เล่น โอ้เหมือนที่นั่งเอเลี่ยเลย เดี๋ยวหาที่เล่นดีกว่า ที่เล่นสวนน้ำไม่ใช่ที่เล่นปราสาทนะทุกคน เราไม่ได้มาปราสาทนะแต่เราจะไปสวนน้ำ เราหาทางออกก่อน ทางออกอยู่ไหน เอ้ย โอ้ยเดินอ้อมปราสาทอยู่ที่นี่เลยนะ โอ้ย โหมาที่เดิม สงสัยต้องบินอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ ต้องบินใช่ไหม เออ ต้องให้บินนะถึงจะไปได้ต้องบินข้ามกำแพงไป นั่นไงมันอยู่ข้างนอก โอ้ย เออเนาะแล้วเขาคือไปถึงข้ามไปนั่นไปเดี๋ยวขอหา ที่อื่นนะ ขึ้นก่อนนะแบบนึงนี่ไงทุกคนเราเจอทางออกแล้วหรือไปเราขึ้นกัน นี่ไงก็สะพาน โอ้ยก็จะหาเจอนะทุกคนต้อง วิ่ง วิ่งรออ้อมเลย ก็จะหาเธอดูต้องปีนขึ้นไปเปลี่ยนชุดกี่ เดี๋ยวต้องหาที่ขึ้นไปก่อนนะฮะเดี๋ยวหาที่เปลี่ยนชุดก่อน เดี๋ยวเปลี่ยนไปมั่วตัวเดี๋ยวไปที่ไม่ใช่ที่เปลี่ยนเสื้อผ้านี่แหละไงเราเซเล่นอันนี้ก่อนเลย เซเดอร์ อยากเล่นเดี๋ยวเราก็จะขึ้นตามไปนี่เลย แบบนี้นะทุกคนมันจะเข้าไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเอออ้าว อ้าวเออกว่าจะเข้าได้ คนมันก็ช้าหน่อยนะทุกคน ใจเย็นๆนะกว่าจะขึ้นไปได้ โอ้โห เหมือนกับ หอนเลย ดูสิวินหัวไปหมดแล้วทุกคนเดินไปดีกว่า โอ้ย โอมตอนไหนจะถึงเนี่ยเหนื่อย ที่คาน แต่เราก็มาไกลแล้วอะ ยังไงเราก็ต้องเดินแล้ว โอ้มา ที่สะพานเลย โอ้แล้วเราจะเดินอะไรไปทางนั้นทางนู้นเว้ย ไม่ โอ้ หัน เดินไปมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะแต่ถ้าทางเราน่าจะวิ่งมากกว่า นี่ไงเจอเรือ กว่าจะมาได้ทุกคน เดี๋ยวมันเก็บมันไม่ได้ ไม่ใช่ที่ตรงนี้นะมาต้องเดินข้าม อันนี้ไปก่อนสะพาน นี่ที่ให้ทุกคนมาถึงแล้วกว่าจะมาถึงโดนเหนื่อยมากไปเล่นกัน นี่ แล้วก็มาถึงในที่เดียว ก็นอนนอนเล่นสบายสบาย ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยดูวินหัววินหัววินหัวเหมือนกับที่เดินมาวิ่งมา โอ้ย คน โอ้โหแรงมากเลย แรงมาก โอ้โห โอ้โหตอนเดินมาโคตรช้าแต่ตอนลงมาเร็วมากเลย โอ้ย เดี๋ยวพวกเราเล่นสไลเดอร์เสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปเล่นเรือดีกว่านั่งเล่นเรือ เพราะว่าเราเหนื่อย กว่าจะวิ่งขึ้นไปสไลเดอร์ได้นะทุกคนเหนื่อยมากเดี๋ยวเรา ขี่เครื่องบินอันนี้ก่อนขึ้นนี้ก่อนนี่ไงเจอเรือแล้วทุกคนกว่าจะขึ้นเรือได้ก็นานเหมือนกันนะคือขึ้นแล้วค่ะทุกคน นี่ไงเราก็ไปอย่างนี้เลยนะคะทุกคนไม่เชื่อก็ลองขันมาเล่นกันได้เลยนะคะที่สวนสนุกนะคะที่ใกล้ๆสวนสนุกใกล้ๆปราสาทอยู่หลังปราสาทหานี่โอ้โห ชกเลย โอ้มันปอมากกว่าจะขึ้นได้นะทุกคน ต้องวิ่งเดินขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วอย่าให้ฉันโมโหนะ อย่าให้ฉันโมโหนะอย่านะ อย่า เด็ดขาดโอ้ทุกคนกว่าจะนั่งได้ เหนื่อย เหนื่อยมาก เฮ้ย เหนื่อยมากกว่าจะนั่งขึ้นมาได้เดี๋ยวนั่งพักก่อนวิ่งไปเดินมาเดินมา ขึ้นเครื่องบินมาขึ้นเครื่องบินไป ปวดทนเหนื่อยจริงๆแม่จะบอก เหนื่อยมากกว่าจะขึ้นเรือได้ก็เหนื่อย เหนื่อยทุกอย่างเลยที่เรามาเล่นเพราะว่าที่สวนสนุกนะที่สวนสนุกเอ้ยไม่ใช่สิที่สวนน้ำนะทุกคน มันกว้างมากที่เล่นเนี่ยไม่เชื่อก็ ลองมาสำรวจกันได้ดูนะคะ นี่แล้วก็ สะพานชัดเจน เหมือนตอนนั้นเลย ทุกคนจำได้ไหมที่เราขึ้นสไลเดอร์แล้วเราเจอ ตรงนี้สวยมากทุกคน เหมือนอะไรนะน้ำตกน้ำตก คือน้ำตกเหมือนถ้ำเลย น้ำตกถ้ำน้ำผสมกัน โอ้โหก็สวยนะทุกคน แต่เราเล่นนี้เสร็จละเล่นเรือนั่งเรือเสร็จพักเรือ เราก็จะไป เล่นด่าน แต่เราเล่นนี้ก่อน พอเราเหนื่อย เราเหนื่อยมากไม่อยากจะบอกแล้วมีแต่คำว่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โอ้ยโอเคเราเหนื่อยแล้วนะทุกคน เราเริ่มหายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราเล่นเรือเสร็จแล้วนะนั่งเรือเสร็จเดี๋ยวเราก็จะออกไปเล่นด่านกันเลย แต่ถ้า เราก็จะไม่ได้เล่นจบหรอกนะเจ้าค่ะทุกคน โอ้ทุกคนเราไปเล่นด่านดีกว่า มันน่าจะด่านหน้ารูเลยเราต้องกลับมาหน่อยอีกใช่เลยใช่ชัดเจนว่าอยู่ไกลมากเลย แล้วเราก็ไม่อยากจะบอกเราต้องขึ้นตามอันนี้ไปเลยนะคะทุกคนนู่นมาอยู่ตรงนู้นเพื่อนนี่ก็เหมือนน้ำตกนะจริงๆพูดจริง นี่โอ้ยเดินไป เดินไปในน้ำได้ด้วยเหรอ นี่ไง นี่ไงอยู่แค่ถึงแล้ว ด้านแต่เราต้องไปหาเรือเอ้ยเรือไม่ใช่เรือ โอ้ย วิ่งเดิน เหนื่อย อีกแล้วค่ะทุกคนเหนื่อยมาก เดี๋ยวขึ้นเรือเมนดีกว่านั้นด้วยนี่ไงทุกคนเจอแล้ว นั่ง นั่ง นั่งเร็วๆนั่งเร็วๆขึ้นค่อยๆก่อน เออกูจะขึ้นได้ เออไป ทุกคนคลิปนี้น่าจะไม่ทันนะคะทุกคนถ้าไม่ทันนะคะขอโทษด้วย อันไหนที่พูดผิดนะคะขออภัยด้วยนะคะ นี่ ทุกคนข้อสนุกนะ แต่แรกมันสนุก อะไร แล้วก็ใกล้มาถึงแล้ว เร็ว เร็ว ตัวไหนจะถึงเนี่ยทุกคนได้ สำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ